หลายคนเดินทางสู่เป้าหมายที่ตัวเองต้องการได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ มีสิ่งหนึ่งที่โอป้าอยากให้คุณคอยระวัง และคอยเช็คและทบทวนตัวเองให้ดีคือ บททดสอบที่มันเข้ามาในรูปแบบต่างๆ คุณรู้ไหมครับว่าก่อนที่เราจะไปสู่ความสำเร็จที่มากขึ้นเนี่ย มันจะมีบททดสอบอยู่เสมอครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ ผู้คน และบททดสอบนี้มันมาจากไหนโอป้า มันอาจจะมาจากอะไรบางอย่างที่เรียกว่าโชคชะตาครับ บางคนก็อาจจะเรียกมันว่าจักรวาลก็ได้นะครับ มันจะทดสอบคุณว่าคุณจะไปจุดนั้นจริงหรือเปล่า คุณคู่ควรกับจุดนั้นจริงหรือเปล่า และบททดสอบนี้มันมาจากไหนได้อีก มันมาจากประสบการณ์ที่เป็นโปรแกรมในอดีตของคุณครับ หลายครั้งเนี่ยคุณอาจจะเคยติดเรื่องความรัก หลายครั้งเนี่ยคุณอาจจะเคยติดเรื่องของครอบครัว บางครั้งแฟ้มนั้นโปรแกรมนั้นยังไม่ถูกชำระล้าง ให้มันมีความเข้าใจที่ดีมากขึ้น ไม่ได้มีข้อสรุปที่ดีครับ และบางครั้งเนี่ยมันก็กลับมาหลอกหลอนคุณด้วยสถานการณ์ที่เปลี่ยนตัวแสดงคือเปลี่ยนคน แต่สถานการณ์เดิมๆระวังเรื่องนี้นะครับ อย่างโอป้าเนี่ยเมื่อก่อนมีปัญหาเรื่องของผู้หญิงครับ มันก็จะมีเกี่ยวกับผู้หญิงเนี่ยมาทดสอบเรา ถ้าเราผ่านเกณฑ์นี้ได้ เราก็ไประดับถัดไปได้ครับ เมื่อก่อนเนี่ยมีเรื่องของเพื่อนนะครับ มีเรื่องของความซื่อสัตย์มาทดสอบเรา เมื่อก่อนเราผ่านไม่ได้นะเราอารมณ์หงุดหงิด เราอารมณ์แบบเลวร้ายมากๆเลย ณ ปัจจุบันเราก็ผ่านจุดนี้ได้ เห็นไหมครับ ถ้าคุณผ่านบททดสอบได้ มันก็จะไประดับถัดไป มีเงินมากขึ้น ตื่นรู้มากขึ้น มีความสุขมากขึ้น บททดสอบเนี่ยบางครั้งมันมาจากโปรแกรมในอดีตครับ หลายครั้งเนี่ยในอดีตมันมีเรื่องราวต่างๆในเชิงลบที่เราเนี่ยไม่ได้กลับไปทำความเข้าใจ ไม่อยากให้เรียกคำว่ารื้อฟื้นอดีตนะครับ ขอใช้คำว่ากลับไปทบทวนตัวเอง กลับไปทำความเข้าใจดีกว่าว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันมีเรื่องอะไรไหมที่เรารู้สึกแย่ รู้สึกไม่ดี มันมีอะไรไหมที่เราพอจะให้ข้อสรุปใหม่ที่ดีได้ บางครั้งนะครับเรื่องในอดีตเนี่ยคุณคิดว่าคุณลืมมันไปแล้ว บางคนกลับไปร้านเหล้าโอ้โหคิดถึงเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง บางคนเจอสถานการณ์ณปัจจุบัน มันมีคนที่ไม่ซื่อสัตย์กับฉันเหมือนเมื่อก่อน คุณก็หงุดหงิด เพราะฉะนั้นมันมีแฟ้มบางอย่าง มันมีโปรแกรมบางอย่าง ที่คุณยังไม่ได้เคลียร์ตัวเองครับ ต้องกลับไปทำความเข้าใจครับว่ามันมีอะไรหยุดยั้งคุณอยู่นะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยสิ่งนี้มันทำให้คุณมีการตัดสินใจที่เพี้ยน มีการจัดระบบระเบียบความคิดที่เพี้ยนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากจะฝึกจัดระบบความคิดใหม่ คุณก็สามารถเข้ามาในโปรแกรมของเราได้นะครับ Fit Mindset นะครับ วันที่ เก้า ธันวาคมที่กรุงเทพครับ แปดโมงเช้านะครับ จนถึง สองทุ่มครึ่งนะครับ นั่นคือโปรแกรม เอ็น แอล พี ครับ ที่จะช่วยคุณจัดระบบระเบียบความคิดใหม่ มีอะไรที่มันหยุดยั้งคุณอยู่ที่เป็นความเชื่อ และเราจะสร้าง Mind Map ความคิดใหม่ จัดระบบระเบียบความคิดให้คุณใหม่ เพื่อที่คุณจะได้เส้นทางใหม่ของธุรกิจและของชีวิตคุณอย่างแท้จริง มาเจอกันนะครับ โอปป้าอีสาน สวัสดีครับ